มาช่วงนี้ครับช่วงของเรื่องดีๆ We Share ครับผมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่อุดรธานีครับเพราะว่าต้องยอมรับเลยคนไทยเวลาเราพอได้ยินข่าวนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ช่วยกันบริจาคเงินรวมทั้งกรณีของสองตาหลานนะมีคนบริจาคเงินเกือบ
วีแชร์
แปดแสน บาทครับทำให้คุณตาเนี่ยกำลังจะมีที่ดินในการปลูกบ้านหลังใหม่เร็วนี้แล้วก็คุณตาก็สัญญาว่าจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ให้คุ้มค่านะครับไปติดตามได้ในช่วงของเรื่องดีๆ We Share ครับ
วีแชร์
ไปดูเรื่องราวของคุณตาควรหรือว่าคุณตาสมควรอายุ หกสิบ ปีชาวอุดรธานีครับที่พาน้องหม่อนหลานชายวัยหกขวบนะครับเข้าเมืองไปดูรถไฟแล้วก็มีการไปเที่ยวสวนหนองประจักษ์นะครับรวมทั้งได้เห็นรถยนต์เนี่ยวิ่งกันขวักไขว่ตามความฝันของหลานชายครับแต่คุณผู้ชมครับปรากฏว่าคุณตาสมควรเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะพาหลานชายกลับบ้านที่อำเภอทุ่งฝนครับก่อนที่เจ้าของร้านมือถือใจดีจะให้เงินช่วยเหลือสองร้อยบาทแล้วก็พาไปส่งขึ้นรถโดยสารสายอุดรธานีถึงคำตากล้านะครับก็กลายเป็นเรื่องที่ชาวโซเชียลเนี่ยพากันชื่นชมจนกระทั่งทีมข่าวก็มีเลยมีการลงพื้นที่ครับไปเยี่ยมที่บ้านคุณตาสมควรเนี่ยนะครับ อันนี้คือตอนที่จำได้ใช่ไหมที่เราเคยเล่าไปแต่วันนี้ไปดูที่บ้านคุณตาสมควรนะโอ้โหคุณผู้ชม ปรากฏสภาพบ้านคุณตาสมควรนี่ผุพังเลยฮะแล้วก็ใช้สังกะสีเก่ามุงเป็นฝาบ้านอยู่กันลำพังสองตาหลานถามว่าตาทำอาชีพอะไรตาเนี่ยยึดอาชีพงมหอยประทังชีวิตครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่กลายเป็นข่าว ต้องยอมรับอย่างหนึ่งคือคนไทยพอเวลาเราเห็นข่าวแบบนี้สงสารอยากช่วยเหลือคุณผู้ชมครับก็มีคนไทยเนี่ยนะฮะช่วยการบริจาคให้กับสองตาหลานนะครับยอดเงินบริจาครวมกว่า
อืม
เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทครับนี่ดูยอดเงินบริจาคนะฮะที่เข้ามานะครับซึ่งคุณตาสมควรเองก็บอกว่าหลังจากที่รับเงินบริจาคมาเนี่ยนะครับก็ตั้งใจจะซื้อที่ดินที่อยู่ข้างบ้านจากญาติในราคา สองแสน บาทแล้วก็จะสร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่กับหลานชายและหลานสาวนะครับชื่อน้องซาร่าอายุสี่ขวบที่ลูกสาวเนี่ยเพิ่งมาฝากเลี้ยงรวมนะครับเป็นสามชีวิตแล้วตอนนี้ก็คือจะมีคุณตาสมควรมีหลานชายน้องหม่อนนะครับแล้วก็มีน้องซาร่าเนี่ยนะครับผมหลานสาวอีกคนหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับผมส่วนบ้านที่อยู่ปัจจุบันล่าสุดครับก็ได้มีการสร้างห้องน้ำใหม่แล้วนะครับแล้วก็มีการเตรียมซ่อมหลังคาบ้านด้วยครับซึ่งคุณตาสมควรก็บอกเลยบอกดีใจมากนะฮะตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกเลยที่น้ำใจคนไทยหลั่งไหลมาช่วยเหลือตาเยอะขนาดนี้เพราะตาบอกเลยเกิดมาไม่เคยจับเงินแสนเห็นแต่เงินของเจ้านายและตาเอาพูดตามตรงนะเวลามีข่าวตาได้เงินบริจงบริจาคอะเงินบริจาคอะทำคนเปลี่ยนมาเยอะแล้วนะตานี่พูดตามตรงนะตาบอกว่ารู้ไหมฮะตอนนี้เมื่อมีเงินก็จะตั้งใจใช้จ่ายอย่างประหยัดแล้วก็เก็บเงินให้หลานทั้งสองคนและจะใช้จ่ายอย่างประหยัดใช้ทุกบาททุกสตางค์อย่างมีค่าครับไปฟังเสียงของคุณตาสมควรจันทรเสนาครับชาวบ้านโนนสมบูรณ์จังหวัดอุดรธานีครับ
อืม
ดีใจจนปากบ่ออก หัวใจผมผมก็ ตั้งแต่ผมผมอยากห้องไงพุ่นละและปลื้มใจใน เออแล้วผมปลื้มใจอยู่ในใจผมเออ ผมคิดไปเนี่ยว่าคนไทยใจกว้างแต่ว่าอาศัยคน คนไทยก็ใจดี
ขณะที่นายกอบตนาชุมแสงนะครับก็ยืนยันว่าทางอบตเนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องของเงินบริจาคครับแต่ว่าจะมีคณะกรรมการช่วยดูแลเพื่อไม่ให้เกิดการใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลห่างๆนะครับเพื่อให้คนที่ได้ทำบุญให้กับคุณตาสมควรแล้วก็ครอบครัวเนี่ยจะได้สบายใจแล้วก็แนะนำเลยบอกว่าตาตาก็อายุมากแล้วนะทางที่ดีเขียนพินัยกรรมเอาไว้ไหมเพื่อมอบเงินบริจาคให้กับหลานชายตามความตั้งใจที่คนไทยเขาร่วมให้ความช่วยเหลือนะครับคืออันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนะฮะว่าเวลาเรานำเสนอข่าวแบบนี้เราก็ชื่นชมฮะเป็นเรื่องดีๆ WeShare แต่อีกมุมหนึ่งพอเวลามีเรื่องเงินบริจาคเข้ามาเกี่ยวข้อง ขอให้มีการบริหารจัดการนะฮะมีคนกลางหรืออบตหรือหน่วยงานในท้องถิ่นดูแลด้วยเพราะเราไม่อยากเห็นข่าวที่ต่อมาอาจจะต้องเล่าข่าวว่าเงินบริจาคทำให้คนเปลี่ยนไปหรือเกิดปัญหาในครอบครัวนะครับและถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องดีๆแบบนี้อย่าลืมส่งมาได้ในช่วงเรื่องดีๆ WeShare สองช่องทางของเราเช่นเคยนะครับ Facebook MONONews ครับหรือที่ ไลน์ Good Morning Thailand หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะครับผมส่งมาได้เลยนะครับ